สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
FC บอกว่าซื้อลูกชิ้นหนึ่งหมายค่ะ
อร่อยไหมคะ เอาแครอทเหรอคะ
ค่ะ พ่อขอชิมได้ไหมคะแครอท
ใช่
อ่ะมา หวานมากเลย เมนูในตาอร่อยมากเลย
อันนั้นมีผัก
วันนี้เราเข้าดาวที่อำเภอสร้างคอมจังหวัดอุดรธานีนะฮะ
อันนี้
แซ่บ
มีน้ำกินเลย
กินเลย
น้ำโค้ก อันนี้น้ำโค้กที่ไหนนี่น้ำโค้ก
ค่ะ น้ำโคก น้ำโคกน้ำเอ่ย
มีน้ำจังเลย
นาริตะไม่อยู่น้องกับลุงหนุ่มมารักน้องแล้วเด้อวะสัน ลุงหนุ่มไปรักนาริรักโตเกียวแล้วลุงหนุ่มแคบหมูนะ
เฮ้ย
จำได้ไหมลุงหนุ่ม ลุงหนุ่มที่ขายแคบหมูนะ จำได้ปะ
จำ ขายแค่หมูหนูเห็นอยู่นะ เห็นที่บ้านป้านะ
ใช่ นั่นแหละเขามาเอาโตเกียวไปแล้วเขามารักโตเกียวไปแล้ว ให้ไหม ไม่ให้ บอกสิไม่ให้ค่ะ ไม่ให้น้องค่ะ อย่ามารักน้องนะคะ <laughs> อย่ามารักน้องนะคะ เบ้าเป็นสมเป็นลูกพยาบาลเขานะ
วิแค่หรอก
โออาแคระมาฟ้าอะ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 
วิ
ยังไง
ลืมน้ำปลา ลืมน้ำปลาค่ะ
ยังก่อน
ลืมน้ำปลาค่ะ
มีน้ำปลา
พ่อเอาน้ำปลาให้หนูหน่อยหนูหาไม่
เอาใส่น้ำปลาใส่น้ำปลา
โอเค
ใส่น้ำปลา
จุดเอาให้หมดเลยพ่อ
ผมคือเบอร์หวีไหมลูก
บอกเอาหมด พ่อให้หมดเลยพ่อ
หวีผมไหมนะลูกเนาะ
หนูเสร็จแล้วทำไมหนูไม่มาผู
ก็มาไปเรื่อยๆได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะพ่อ
โอเคไหม หวีใหม่แล้วก็ทำมันนี้ไปด้วยเนาะ
พ่อไม่ทำหนูแล้วนะ
เดี๋ยวพ่อช่วย
ลูกอ่อนแล้วหนูก็ไม่
นิดเดียว
หนูก็ทำ
นิดเดียวเนี่ยเดี๋ยวพ่อจะพาละพ่อให้หนูทำนี่ แม่ค้าทำอาหารแล้วพ่อค้าจะมัดผมให้เยี่ยม เพราะว่าแม่ค้าจะต้องทำอาหารไปลูกค้ารอเยอะเลย เร็วๆเอากะเพราหนึ่งจาน ได้ไหมคะ
ได้
กะเพราหมูกรอบหนึ่งจานค่ะเร็วๆค่ะเดี๋ยวพ่อค้ามัดผมให้นะคะแม่ค้ารีบมากจนพ่อค้าต้องมัดผมให้เลยนี่โอ้ยยังไงนี่ ลูกค้าอะไรนี่นะ ลูกค้าเยอะมาก มัดผมให้แม่ค้าก่อนเด้ออย่าเพิ่งสั่งอาหารเด้อ แม่ค้าไม่ทันแล้วเด้อ แม่ค้าไม่ทันแล้วเด้อ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จก่อนแล้ว เสร็จแล้วนะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ
ผม พันกันให้กับนม
นะคะ
ขอเพลงสิ้นสองตอนหน่อยค่ะแม่ค้า
ปีบู
ในตาขอเพลงแสบจัดช่วยจูเร็วๆ นี่อย่างนี้มันก็เป็นสีออนแล้ว
ของเนอร์เซอรี่เพื่อนอ่านอ่านทุกคนอยู่
คนละขั้นแล้วเราแต่แล้ว
5 2
เนสรีผ้าอาบน้ำคนละขั้นเด้อ
3
เดี๋ยวสิเป็นไรสุด
7
บุกอยู่เนสรีนี่โนซีตื่นหรอบ่
9 5 5
ทางไกลเวลาพันปริน
ไม่มันมามันปี บายูไอ้ดำไปดำไปตึงไอ้ดำกระดำไปตึง
มาดมมาดมมาจึง
ดึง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 
มาดมมาดมมาจึง
คิดเจอจิซ่า จิซี จิชิ จิ ซี สี่ พ่อ พ่อเจ็บพ่อเจ็บพ่อเจ็บ
ค่ะ
พ่อมามามาให้หนูหน่อยเนี่ย
โอเค
พ่อมามาให้หนูหน่อย พ่อทำให้หนูหน่อยแม่หนูเจ็บหนูเจ็บพ่อ ทำอาหารต่อแล้วพ่อแป๊บนึงเนี่ย จะกินลูกชิ้นไง มากิน น้ำปลาใส่ลงไป ไหนก็ต้องแค่ดีก้า เสร็จแล้วคน จะทั่วกันทั่ว ถูก เลย โอ้โห ทำไมมันจะร้อน มันจะร้อนใช่ไหม ใช่ มันต้องว่า พ่อ คิกเกอร์
ทิกเกอร์ติดค่ะ
พ่อ คิกเกอร์คิกเกอร์ให้หนูหน่อย
ไหน
พ่อเสร็จแล้ว
ทิกเกอร์ไหน
คิกเกอร์ที่พ่อเอาให้หนูไง
เอานั่งลงนี่พ่อเอาให้นั่งลงนี่พ่อเอาให้
พ่อ เอาคิกเกอร์
เบิ้งเสียวให้เสียวให้
อันนี้
มานั่งเหมือนเก่าบ้านเดี๋ยวมานั่งเหมือนเก่า
อันนี้ อันนี้ นะ พ่อจะไม่อยาก
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ
ให้ใบใบล่าบัดบีให้ดาใบใบบัดบี
ร้องสิ
ให้ใบใบใบบัดบีพ่อดูถึงน้ำมันนี้
ทางไก่เวลาพันปินทางไก่เวลาพันปิน
มันใบล่าบัดบี
ปฏิทินเปลี่ยนมือเขา
นี่ กา
เบิดความห่วง นานานวลนวลนา เบิดสตาหักอายมันกิน
คิกกี้คิกกี้คิกกี้
สันจุนดุน
ดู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 
ดุนดุน สุดจุนดุนพ่อป่านหาง
หางอึง
หางอือห่วย หางอือ หางอือ
หางอึงหางอึง
หางขอ
ให้มันยืงสุกตายแน่ถอน
ถ้ามันเลิกมันก็เราไว้ดอก
พ่อแปะพ่อแปะพ่อ
มันเหนียว
ไม่เป็นไรหรอกพ่อแปะไอ้นี่แหละ
รถไฟเสียงชึกกระชักชึกกระชัก
บอกพ่อพ่อมันจะขาด มันจะขาด เธอแล้ว
เอาอะไรมาตีพ่อป่ะนี่
จุดจุดจุดจิ๊กเกอร์
ทิกเกอร์ตีพ่อละบัดนี่
พ่อไม่เป็นไรหรอกพ่อหนูจะพ่อเอาให้หมดเลยพ่อเอาหมดเลย
เอาอะไรหมด
เอาอันนี้เอาอันนี้หมดเลย แล้วก็เอาอันนี้หมดโอเค ให้เขาเอาหมดนะคะ
ไม่ค้าหมดนี่ดิ
ไม่ยังไม่เสร็จแล้วเลย เสร็จแล้ว
น้องนาริตะจ้า ร้องเพลงพี่น้ำตาลให้ป้าฟังให้ป้าฟังหน่อยจ้า
แป๊บหนึ่งนะคะหนูเอานี้มาปาก่อนนะคะ
แซ่บกว่าซอยจูเร็ว
หนึ่งสองสาม
แป๊บนึงว่าหนูไม่เอา แป๊บหนึ่งพ่อ
โอเค
แป๊บหนึ่งหนูก็ทานที่อยู่
แป๊บนึง
ได้แล้ว
อาบน้ำหรือยังลูกไปอาบเร็วๆ
ชุด ชุ
แซ่บกว่าซอยจู
อีกผู้หนึ่งเนี่ย
อีกผู้หนึ่งก็เพิ่งตื่น
บอกไปกระจายของน้ำมันหลายอยู่ไปอาบผู้ละห้องเพื่อผุดซี่ห้องของน้ำลูก เปลี่ยนห้องของตัวของน้ำก็ได้ ทางไกลเวลาพันปีน
แล้วปี ไอ้ใบใบบ้าแบบปีน
เอ๊ะ
กิ๊กกิ๊ก
สตาร์ทรถไปนะ
แสบกว่าซอยจูก็คือหมู
ช้อนโบ บูกระทะ
สิ่งกว่า
ปา เคจุกี ปาลอยสาวฮากี
กะบอเบื่อ
เบื่อ
ไออยากให้น้องซิมเบิง มีแห้งยาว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 เร็ว เอาคือบาปลูก
ลืมเอาอันนี้มาจากที่รถ
เอาไปเอาไปเอา แม่เขากินข้าวใส่แม่ กินก๋วยเตี๋ยวใส่
เงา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 
แถวใด
เราทุ่มบด ดูบ่อ พี่นี่ต้องคือ
กินยังก็กิน
พ่อ
กินกี้กินกี้กินกินอย่าลืมของลูกนะ เอาของลูกเอาลองเอาบอกพี่เอาของขึ้นด้วย
พ่อ
อะไรคะ
โดนอันนี้เนี่ย
มันก็หาย
พ่อ
ตั้งไม่เอา
พ่อ
ไม่ได้ไป
พ่อดูนี่พ่อ พ่อ
บ่อนั่นตู้ใส่งานได้หรอ
พ่อดูนี่พ่อดูนี่เนี่ย
พูดอะไร
เรากลับมานี่ถูกต้องไหม เออเขากลับมานี่เขาใส่รถตู้
ก็แค่ถามคือว่าไปงานเรียนไปบ่
แมน เขาสิเอารถตู้ไปขั้นเดียวเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านพี่แลนไม่ได้ไปกับนาริตะ
อืม เออ
แมน อะไรกาอันคอปเตอร์ก็ไม่ได้ไป
งาน
เออ
ก็ไม่ได้ไปคนนี่หรอ
ก็ไม่ได้ไปทุกคน
ทุ่มเบบีไม่ได้ไปเบบีไม่ได้ไปเลยงาน
คุณเด็กไม่ได้ไป
เพราะเขาเปิดเทอมวันที่2มัน
แม่จ๋าดูนี่
ค่ะลูก
วันที่3
แม่ดูนี่
ไหนไหน
กลับมากับท่านแหละ
วันที่สองเหรอ
อู้ขอกองให้ก่อนค่ะ
มื้อเขาเปิดเทอม
ขอทายาค่ะ
เบบีไม่ได้ไป
ไม่ใช่ค่ะ
แมน เบบีพักร้อน
อันนี้ไม่ใช่
ล่าพักร้อน2-3
ค่ะ
วันกันแล้วกันโอ้ยหลายวันอยู่หละ
ให้แม่มาทำอาหารอยู่แม่
6 7 8 งาน อะไรลูก
ใครต้องนิ้วมึงน่ะ
ใส่บงไปไหน
เลยความหนูไม่มีเพื่อน
มันเลื่อน
มันเออมันจืดขึ้นจังซี่เลย
เลื่อนเห็นหนัง พี่ จะไหนเอามือบ้างเหรอพี่สิบอก
จังซี่ จังซี่นะเอาของเลยปิดจังซี่ปิด
แล้วมือเขาไปนั่งบอก
ยางลงกับปิดแล้วมันสิจังซี่มั้ง อืบมันสิเลย
ตึม
ตึม
บานในประตูรถทั่วร์นั่นน่ะ ทางไก่ละเวลาพันปี
พ่อไว้พ่อไว้
เอาออกได้ยังเนี่ยพ่อเจ็บแล้ว
พ่อเก็บพ่อไม่เก็บเลยพ่อแกะเลย
คอปเตอร์ไม่มีชื่อ
มันเหนียวรถบัสปกติ
เอ้า เหรอไหนว่าก็มีไหนว่า
ส่งแต่ผู้ใหญ่บ้านก่อน
เอามาด้วยอยู่
แม่นไปกินผู้ใหญ่บ้าน
นางพูด
แต่ว่า ลูซี่สิอยู่น้ำผู้ใหญ่บ้านเพราะว่าลูซี่ขับรถบ้านได้
คอปเตอร์มีชุดไหม
อ่า
มีแค่เสือเดียว
ถามวันที่สองจะ
ออก
เดี๋ยวส่งให้
ไปพอกันอยู่ร้อยเอ็ด
ออกงานมาจะไปเปลี่ยนรถอยู่ดอก
หนูมาสุดท้ายมาแวะสวัสดีซีเนี่ยเดินผ่าน
เอาเธออัน
ผมมีส่งมันบอั
สวัสดีคร บ
มื้อเช้า
ส่งแน่ก็ไม่มีมันบอ
มื้อเช้านี่มาถามหลวงพี่เขา
มีบ่ส่งได้นะมีบ่ ยิ่งเก่งได้บ่ลูกคำว่ามีแม่เสือให้
เอาให้แล้ว3 ตัวลืมมีคุณบ่ลูก มีนะไม่มี
มีหรือไม่มี
เวลาถามอะไรให้มันยังไม่เป็นเรื่องจริงไม่ต้องอ้อมไม่ต้องนั่นลูก
คำว่าบ่มีกับบ่มีแม่เสือให้อย่าใส่ตัวเก่าเด้
หมู่บ้านลืม
ห้ามใส่ตัวเดิมนะ
มีไหม
มีตัวเดิมหรือตัวใหม่
มีใช่ไหมลูก
ตัวใหม่หรือตัวเดิม
ตัวใหม่ครับ
โอเค
แล้วกางเกงตัวนี้เหรอ
ตัวเก่าครับ
กางเกงสีขาวขึ้นห้านเละแหล่เด้อ ไปเล่นบูหลังห่านแหล่ทั้งหัวเข่าทั้งขาทั้งเกือบ
สาวนี่เป็นหยังคือยางคือว่าไปอาบน้ำยางวนร้อยรอบแล้วนี่
เยาอะไรลูก กินกี้กินกี้กินกี
เลิกเลย
้
ฉันบอกว่า ว่านออกไป
สวัสดีค่ะ FC น่ารักทุกท่าน ไปยกขึ้นไปค่ะ
พ่อ
อะไรคะ
นี่ พ่อ
ต้องเบิ่งดีๆค่ะ
มันจะแต่กินก็ไม่รู้
อย่าลืมของเด้อเด็กๆ
เบิ่ง
พ่อ
เด้อ
ของ อันนี้มากเลย
ฉันลืมขอนแก่นมาเอาเองนะจ่าบ้านไก่ขอนแก่นอยู่
ที่แกเปิดเทอมวันที่2ใช่ไหมลูกใช่จ้ะโอเค
ไม่
วันที่สองกับมือกับเมื่อน้ำปูเธอแล้วนางเอาตัวขึ้นมานี่แล้วมันลงแถวนี่แล้ว
เออเดี๋ยวมาส่งใหม่ แต่ว่าคอเปิดเพื่อไปส่งเองเด้อ
จ้า สีหาจะมาไปส่งดอกเพราะว่า
นี่ผู้อยู่บ่ล่ะบัดนี้
จังงานนั่นล่ะ
มันรู้ผู้อยู่เสียได้ล่ะเนี่ย
เดี๋ยว
เอาไปกดเลยยะโสบ่
จังคุยกันจังคุยกัน มุ้ยพออยู่
เอาไปกดเลยยะโสกะเอาไปไล่สวนน้ำเธอแล้วดูไล่มือ
เอาไปก็เอาไป
นี่ตัวเราไปปวดป่ะนี่
ไอ้ปวดไว้
มันเอาไปก็เอาไปอัน เรียนรู้ไหม
เอาไปสอนไหม
ไปฝึกไปสอนไหม ฝึกได้อยู่ดอกได้หน่อยนะจักอยู่
ฝึกได้อยู่
บอกได้อยู่
เสด็จเสด็จแค่น้อยกับฝึกเอา เสด็จเสด็จ ตื่นมาใหม่หมองไม่ เห็นแสงสีเสียงมาใหม่มันเป็นเสด็จเสด็จอะไรพี่น้อง เมื่อคืนเจออะไรจากตัวจริงแล้วติดตามมาตั้งกี่ปีถึงจะได้เจอดีใจมากเลย
แม่ลูกอ่อนเก็บขวดนมให้ลูกก่อนนะจ๊ะ
หมอลำแม่ลูกอ่อน
แม่เป็นสาวเราก็เศร้าดูดนม
มันพ่อเศร้าดูดนมไหนลูก
หนูกินนมสองมื้อหนูไม่ต้องดูดขวดแล้วมั้ง
นอนแบบ มันออกไปแล้วมันออกเร็วออกจากมือสองมือสามมือสี่มือเป็นต้นไปดิ
เปิดอันคืนอนุบาลนี่เศร้าเด้อลูกเด้อ ปีหน้านี่เศร้าดูดนมขวดเด้อ
เป็นสาวแล้วห้ามโดด
เสือเพิ่มเป็นทันฉันไม่รู้ อ๋อมันเป็นแบงหลังซื้อเป็นแสน
จะสิไม่อยากหวงลูก
บุ้งหวังหลาลูกยางน้ำกัน ลูกหน่อยอยู่เนาะสู่เขาเบิ่งน้ำกันเลย เมียเบิ่งชุดแม่คนไหนดูแม่ชุดแม่เซ็กซี่ไหม
โอ้เมียใส่เสื้อนะอยู่เนี่ย
มีคนอาบบ่ห้องนั้นคันบ่มีไปอาบเลยบ่ซั่นก็ไปอาบล้างครัว
อืม
เราจะออกตอนไหน
จะนอนนี่แหละลูก
ตอนนี้ล่ะไปอาบน้ำเลย
จะนอนนี่แหละไปอาบเลย
เอาถ่ายยังอยู่ดูพวก
ถ่ายถึงดา
อีเสียฝ่ายได้หน่อยสู้หนีก็ได้
ถ่ายดาก่อน
เมื่อเช้ากำลังสินอน มาถามหากางเกงขาสั้นที่ใส่นอนฉันว่าฉันนอนแล้ว กางเกงขายาวแล้วนอนโหลดมา ฉันตุ้มมุกตุ้มมุกไปนอน พ่อครับ
ก็ต้องวะ
ฮะ
พ่อครับ
<laughs> บอกว่าเดินพอต้อง
บอ นั่น
บึ๊บอะไรลูก
อีกแล้ว มีคนเข้าห้องน้
ไม่ห้องอื่นมันว่างอยู่ลูก
ข้างล่างนี่หลังขั้ว
ของอื่นมันหลายของอยู่
หนูตรงไปหนูตรงไปแล้วเลี้ยวขวาไปเสียมั้ง
นี่
มีสี่ห้องแล้วหนูตีลังกาอาบได้เลยลูก
หลังขั้ว เอาผ้าเช็ดโตไปนั่งผ้าเช็ดโต เสียไปนี่ก่อนฉันว่าถ้าถึงใช้ถอดออกก่อนเอาจะผ้าเช็ดโตไป
ไป
ไปพอต้อง พาลูกไปอาบน้ำ
บอย
ล้างตูดให้ลูกด้วย
ฉันน่ะว่าย่ำนั่งว่าเอินบีกันนะพ่อครับ
พ่อครับมือเรียกเรา
<laughs> สูตรเป็ด
จะบินมา
สูตรเป็ดบอกว่าจนวิน
<laughs> คุณพ่อลูกดกเอซี่วะ ไหนดูสิ
เดี๋ยวนะ
ว้าขาดแล้ว
ค่ะไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรหรอกครับ
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรหรอกพ่อ
ไม่เป็นไรหรอกหนูก็ถือเอง
ฮักสองเฮาอย่าให้พี่มังพ่อบิ๊กอย่าว่าให้เด้อพี่เบิ่งผิดจุดไหม พี่เบิ่งผิดจุดไหม
นั่งใส่เขาขมาเสียโต ลำพ่อมันบ่
พายตัวด้วยล่ะ
มันบ่สะ เอาเห็นมันเอาผักขมาขาดบาไปนะ
แสดงว่ามันลืมพายตัวไปบ้าน
บ่ บ่รู้แล้ว
เพราะว่า เตรียมไว้หมดทุกอย่างอะดิเตรียมหมดทุกอย่างแต่ว่าลืม
ว่านางใช้ผ้าขาวม้าตลอด
ไม่พายตัวนางมีเพราะฉันเห็นอยู่บ้านแล้วน่ะนอนอยู่ห้องดูหนังนางมีพายตัว
บอก
แสดงว่านางลืมในห้องน้ำ
เพราะว่า
เพราะว่า
นั่งขาดวังหัน
กำกับทุกมึงไงเรื่องอาบน้ำอะไรอย่างจะอาบจะมอง แต่ว่าหมู่บ้านนี่แม่พยายามโทษน้ำบ้านลืมถุงแบบถุงอันถุงอันกระสอบนั่น
เออ
ลืมไปหัน
ถุงจักถุงอย่างนั่ง
กระส่งขายสันยังเตรียมหมดแล้ว
จักสี่ถุงล่ะ
จะพาเตรียมแม่หมดทุกอย่างแล้วถุงเท้าถุงยางส่งแม่นะ
อืม เริ่มให้เขามาให้กันบัดนี้
แม่นะไปคุยกับอันชุดแดนเซอร์ไปเขามา มันคือเห็นแต่ไปคุยกันเอา หนูไม่เอาหนูมาเก็บของเล่นลูกมา ไหนตา มาเก็บเสื้อผ้าเสร็จแล้วนะ เร็วๆถ้าไม่เก็บพ่อจะให้พี่ซีแกมไปกลับบ้านเนี่ย โอเค มา อะไรนี่ค่ะ
พ่อเก็บให้หน่อย
เก็บกับพ่อช่วยกันกับหนู
พ่อตัวเลย
นี่หนูหยิบเสื้อผ้าด้วยลูกหนูหยิบเสื้อผ้าด้วย โอเค
พ่อ
เราเก็บช่วยกันอาศัยเลย เร็วๆเก็บช่วยกันมันจะไม่ทัน
ก็เก็บ
มันจะไม่ทันเซ็นท่านเขาจะปิดดีจ่าเร็วๆมันจะไปเห็นเส้นท่านเนี่ย มันจะไปเห็นขน้องเล่นเนี่ย
ไม่ ขอเล่นรถจีไฟฟ้าดิ
จ้า
แล้วพ่อเดี๋ยวพ่อไปซื้อให้ดิ
แมน บอกอย่างกูซื้อให้ดิ ใส่เลย ขออันนั้นให้ใส่
ไปใหม่
ขยะอะไรเนี่ย
เดี๋ยวค่อยมาเล่น เดี๋ยวค่อยมาเล่น จะกลับมาเล่นแล้วค่อยมาเล่น
เอาอันนั้นมาคุณข้างหลังมา
พ่อให้หน่อย เอาให้หน่อย บาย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  บาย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  I for you เราไปปีนตอนนั้น อันเม อามานามาก็เหม็นมันยาของ
อันนี้
ฝามันจะใส่ละ
นายตามมาคุย FC รอพ่อไปดูเสรักพ่อมาคุย FC รอนึง
พี่ยาคะ
เนี่ยฉันนอนเพื่อน เนี่ย บอก เขาจะไม่
บอกไม่อยู่หมอไปหามาหมอหาแม่แม่หามาพ่อหาแม่พ่อหาแม่แม่
ขอหัวใจเร็วขอหัวใจรัวๆเร็ว
หาแม่แม่ ขอแกลงหน่อยนะคะ ต้องที่แบบเป็นผู้สาวแล้วค่ะ
เอาไปขอหัวใจ ไปขอดาวด้วยไปขอดาวด้วย
เอาใส่คนนะ ใส่เก็บมาเลย
ขอดาวด้วยลูกขอดาวด้วย
ขอลาหน่อยค่ะ ขอหัวใจด้วยนะคะเขียนไหมคะ
แชร์แล้วดูบอกเขาแชร์เลย
กดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยบอกสิ
ขอบคุณ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องนาริตะด้วยนะคะ
เอา มันออกบ่มันคือเป็นปือๆอยู่
บ๊ายบาย
อย่าเพิ่ง bye bye สิลูก พี่ซีรอไม่ใช่ให้ bye bye
บ๊ายบายค่ะ
อย่าเพิ่ง bye bye ค่ะ
คุยกับ FC รอนี่เนี่ย FC 80,000 ล้านท่านกำลังรับชม
บ๊าย
ดารา
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ